วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเยี่ยมเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกข้าวนะครับ ด้านหลังแล้วนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ตัวนี้มาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักเกษตรกรท่านนี้กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งราตรีเขียมสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อนะคะ อยู่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ฮะทั้งหมดที่ปลูกข้าว
88 ไร่ค่ะ
88 ไร่ แต่ก็แบ่งเป็นโซนๆไป
แบ่งแต่ละที่ละที่ไป
แปลงที่อยู่ด้านหลังเนี้นะครับ ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พื้นที่ 17 ไร่
ค่ะ
สายพันธุ์ข้าวครับพันธุ์นั้นนะ
จัดมินเบอร์ 20 ค่ะ
17 ไร่ในอดีตเนี่ยผลผลิตที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ไร่ละเกวียนอยู่นะคะ แต่ไม่เคยได้เยอะเหมือนตอนที่ใช้ 4T
ก็เคยทำได้อยู่ไร่ละเกวียนค่าเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะเคยได้อยู่แล้วค่ะ
แล้วช่วงที่ทำได้ไร่ละเกวียนเนี่ย เราก็ต้องลงทุนในการที่จะผลิตข้าวมันจะมีเรื่องปุ๋ยเรื่องยาใช้จำนวนเท่าไหร่ครับ
ค่ะ รอบแรกใช้ปุ๋ยประมาณ 10 กระสอบค่ะ
แล้วรอบสองนะครับ
รอบ2ก็ประมาณ 10 กระสอบเหมือนกันค่ะ
เท่ากับ 17 ไร่ในอดีตใช้ปุ๋ยประมาณรวมแล้วนะครับทั้งฤดูกาลคือ 20 กระสอบ
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงใช้ไหมครับ
ใช้ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อราใช้ไหมครับ
ใช้ค่ะ
ผลผลิตก็ไร่ละเกวียน
จ้ะ
ได้รู้จัก 4T อันนี้รู้จัก 4T มาจากใครครับจากในออนไลน์หรือจากเพื่อนเอามาแนะนำให้ครับ
จากเพื่อนมาแนะนำให้ค่ะ
เอามาแนะนำให้ใช้
ค่ะ
ตอนแรกเห็นซองขนาดนี้ใช้เลยไหมครับ
ไม่ใช้
มันเล็กมันแปลก
ใช่ ไม่คิดว่ามันจะได้ผล
แล้วมาตัดสินใจใช้ประมาณกี่ปีที่แล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ เดือนสิงหานี่ก็ครบรอบ2 ปีค่ะ
ก็คือเริ่มแปลงนี้เลย
ค่ะ แปลงนี้แปลงแรกเลยค่ะ คือที่เอามาฉีดครั้งแรกนาไม่มีน้ำเลยปีนั้นแล้งมาก
10 ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลย ตอนมาฉีดข้าวเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ
ลองฉีดดู
ลองฉีดดู1 ซอง ฉีดหมดเลย
17 ไร่
ค่ะ
แล้วอาการเป็นไงครับ
ห ลังจากอาทิตย์นึงก็ไม่ได้กลับมาดูจนมีคนไปบอกว่าข้าวทำไมเขียวเลยมาดูเอง ทั้งที่ดินขาวแต่ข้าวเขียว มาดูเองยังไม่อยากจะเชื่อว่าข้าวเขียวเหมือนใส่ปุ๋ย
แต่ดินก็ยังแห้งอยู่
แต่ดินก็ยังแห้งอยู่แต่ข้าวเขียวสวย
อ๋อก็เลยเปลี่ยนใจแล้วเริ่มสนใจใช้ 4T มากขึ้น
จะเปลี่ยนใจจ้ะ ซองแรกไม่ได้ซื้อเองด้วยค่ะ ไปยืมคนข้างบ้านมา
ยืมก่อนลองใช้ก่อนเดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวฉันจ่ายให้
ยืมก่อนเอามาฉีดก่อน จ้ะ ค่ะ
นั่นคือประสบการณ์แรกก็คือใช้เพราะว่ามันแรงถามหลังจากที่ใช้จนประทับใจเขาเนี่ยพอใช้ครบสูตร
ค่ะ
เป็นยังไงครับใช้ยังไงครับฉีดยังไงบ้างครับ
ก็คือแช่เมล็ดพันธุ์
แช่เมล็ดพันธุ์
จ้าแล้วก็ใส่พร้อมคุมเลน
ฉีดพร้อมกับตอนคุมเลนด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วใส่ไปเลย
จ้าแล้วก็จ้าใส่ทุกขั้นตอน
โอเค
แล้วพอได้ประมาณสักข้าวประมาณสัก13 วันถึง15 วันเก็บคุมค่าอีกทีนึงก็ใส่ 4T
17 ไร่เนี้ยรวมแล้วใช้ 4T ไปกี่ซองใช่
ประมาณ5 ซอง
พอใช้ 4T แล้วปุ๋ยเหลือกี่กระสอบครับ
ครั้งนี้ใส่ไปแค่3กระสอบ
รอบแรก3กระสอบ
3กระสอบค่ะ
รอบ2ครับ
จะเป็นอีก3กระสอบ
เฉลี่ยแล้วก็คือประมาณแค่6กระสอบ จากที่เคยใช้20กระสอบนะครับ
จ้ะ ค่ะ
ประหยัดปุ๋ยไปทันทีครับชั่วโมงนี้14กระสอบ ครั้งล่าสุดที่เกี่ยว
17 ไร่ได้23เกวียนค่ะ
17 ไร่ได้23เกวียนนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้เกวียนกว่าๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอดีตก็ได้ไร่ละเกวียน17ไร่ก็ประมาณ17 เกวียน 18เกวียน
จ้ะ 18เกวียน 19 เกวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้แต่ก็ต้องแลกกับการให้ปุ๋ยเยอะ
จ้ะประมาณนี้ ค่ะใส่ปุ๋ยเยอะแล้วก็ฉีดยาบ่อยเมื่อก่อนเนี่ย
ถ้ามาใช้ 4T เนี่ยใส่ปุ๋ยน้อย
ใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ฉีดยา
ผลิตภัณฑ์ของ 4T เนี่ยวัตถุประสงค์คือต้องการให้เกษตรกรลดการใช้ปุ๋ยเคมีที่เกินอัตราแล้วก็จะช่วยให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีเพราะนั้นพืชผักของเราหรือข้าวของเราก็จะสะอาดเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แถมผลผลิตเพิ่มมากขึ้นจาก17ไร่เคยได้18เกวียน วันนี้ได้ถึง23เกวียน
ค่ะ
พี่อ้อมีอะไรจะฝากผู้ชมทางบ้านบ้างครับว่า 4T ของเราดียังไง
อยากให้ลองใช้ดูนะคะเพราะหนูเป็นคนทำนาเอง ลดปุ๋ยลดสารเคมีได้เยอะจริงๆทำให้เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นไม่ต้องมาเสียเวลา ฉีดยาฆ่าแมลงบ่อยๆแล้วก็มีเงินเหลือเก็บมากขึ้นค่ะ
อันนี้ก็คืออีกบริบทหนึ่งของเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงผู้ใช้จริงจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอพรานกระต่ายวันนี้ทีมงาน 4T ต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่อ้อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดี